สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวันและฝากแลดด้วยนะที่แอดตูนสามสามนั่นเองนะครับเอาวันนี้เป็นเรื่องราวของกองกลางคนใหม่ป้ายแดงของพี่พรีลิเวอร์พูลอย่างโดมินิกโซบอสไลน์นั่นเองนะจ๊ะในวัย ยี่สิบสอง ขวบกัปตันทีมชาติฮังการีเปิดตัวกับพี่ๆลิเวอร์พูลเรียบร้อยนะด้วยสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบแปด แล้วก็จะสวมหมายเลข แปด ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลในซีซั่นหน้าเป็นต้นไปนั่นเองนะโดยย้ายมาจากไอเบไลป์ซิกด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์นั่นคือค่าฉีกสัญญาที่มีเงื่อนไขจนสุดแค่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วลิเวอร์พูลก็เดินเกมนี้แค่ สอง วันเท่านั้นดึงตัวโดมินิกโซบอสไลมาปั้นเกมที่แอนฟิลด์สำเร็จนะจ๊ะโดยโซบอสไลก็เปิดเผยเรียบร้อยแล้วเจ้าตัวบอกว่าดีมากเลยครับผมมีความสุขมากกับช่วงหลายวันที่ผ่านมาตั้งหน้าตั้งตารอที่จะทำความรู้จักกับทุกคนที่ลิเวอร์พูลให้ดีกว่านี้แล้วช่วงเวลาที่ผ่านมา สามสี่ วันเนี่ยมันยาวนานมากเลยแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่สุดท้ายผมได้มาอยู่ตรงนี้แล้วที่ลิเวอร์พูลมีความสุขและอดใจรอที่จะลงเล่นไม่ไหวแล้วนี่คือสโมสรที่มีประวัติศาสตร์มากมายนักเตะที่ดีก็เยอะโค้ชที่ดีทุกอย่างดีไปหมดแล้วสำหรับผมเนี่ยนะลิเวอร์พูลคือก้าวต่อไปของผมที่สมบูรณ์แบบมากๆแฟนบอลเอ่ยสนามเอ่ยทุกสิ่งทุกอย่างดีมากๆอ่านั่นคือโดมินิกโซบอสไลที่เปิดเผยความรู้สึกหลังจากชูเสื้อเปิดตัวหมายเลขแปดกับลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยนะเลยฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย เจ้าตัวก็ลงเล่นให้กับไลป์ซิกนะแล้วก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นรวมทั้งหมดเนี่ยเล่นให้ไลป์ซิกไปเนี่ยเก้าสิบเอ็ด นัดยิงไป ยี่สิบ ประตูกับ ยี่สิบสอง แอสซิสต์แล้วก็เคยคว้าแชมป์เดเบโพคาวกับไลป์ซิกมาแล้วด้วยส่วนกับทีมชาติฮังการีเนี่ยเป็นถึงกัปตันทีมเลยนะลงเล่นไป สามสิบสอง นัดตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยประเดิมสนามครั้งแรกแล้วก็ยิงไปได้ถึง เจ็ด ประตูนะอ้าวเปิดตัวเรียบร้อยกองกลางคนใหม่ป้ายแดงของลิเวอร์พูลโดมินิกโซบอสไลน์นั่นเองนะจ๊ะอ้าวคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้ส่วนตัวเจ๊ดำมองว่าเบอร์แปดกองกลางย้ายมาจากไลป์ซิกอย่าบอกนะ ว่าจะเป็นเหมือนนาบีเกต้า หยอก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 คงไม่หรอกตัวนี้ของดีเจ๊ดำมั่นใจว่าปังปุริเย่แน่นอนเอ้าแฟนลิเวอร์พูลเด็กหงอย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมาได้ทุกช่องทางเรา toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวันและฝากแลดด้วยที่แอดตูนสามสามนะพรุ่งนี้มาอัพข่าวมาวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ